สวัสดีครับ อาจารย์เตโชโหรธรรม มารายงานตัวเพื่อทำนายโชคชะตาลัคนาราศีและใช้ข้อคิดดีๆ จากธรรมะในการแก้ไขปัญหา และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด และในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการทำนายโชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะอ้างอิงดวงดาวใหญ่ที่สำคัญ สาม ดวงที่จะมีผลต่อชะตาประจำปีของท่าน ซึ่งได้แก่ดาวราหู ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันนะครับว่า ในปีนี้ทั้งสามดาวใหญ่ จะส่งผลลัพธ์อย่างไรกับชะตาชีวิตของท่านบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับสถานการณ์บางอย่าง หรือเพื่อนำพาชีวิตของท่านให้ตอบรับความเฮง ความปัง ที่จะบังเกิดขึ้น และเราจะใช้กลยุทธ์จากข้อธรรมใดบ้าง เพื่อดึงสติและเสริมโชคชะตา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เจาะลึกชะตาลัคนาราศีพิจิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึง สิบห้า ธันวาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาพิจิกเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ดาวใหญ่ที่มีความสำคัญดวงแรก นั่นคือดาวราหู ซึ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ ที่จะพูดถึงสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด บ้านเรือนที่อยู่อาศัย สมาชิกในบ้านในครัวเรือน อุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้าน ยวดยานพาหนะ ความเป็นแม่หรือเพศหญิง และการศึกษา โดยก่อนที่ดาวราหูจะย้ายตัวนั้น จะสถิตอยู่ที่ภพเรือนปุตตะเป็นเวลาประมาณ สิบแปด เดือน โดยคำว่าเจ้าเรือนภพปุตตะหมายถึงเรื่องน่ายินดี บุตรหลานหรือบริวาร หรือผู้ที่มีอายุอ่อนกว่า และยังพูดถึงสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต และความคึกคะนอง และยังพูดถึงโชคลาภที่เข้ามาแบบฟลุกๆได้อีกด้วย โดยดาวราหูจะโคจรย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนพันธุ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การมาของดาวราหูในครั้งนี้ ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีอีกด้วย ก่อนหน้าที่ดาวราหูจะย้ายตัวนั้น ดาวราหูจะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ท่านจะมีโอกาสได้ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ให้เข้ามาสู่ชีวิตในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยตลอดเวลา บางครอบครัวก็มีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลาน หรือผู้ที่มีอายุอ่อนกว่ามาอยู่อาศัย หรือบริวารหน้าใหม่เข้ามาช่วยเหลือดูแลครอบครัวของท่าน บางครอบครัวก็มีโอกาสได้บ้านใหม่ หรือมีรถใหม่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นได้ สำหรับบางท่านจะพูดถึงทัศนคติการเรียนรู้ใหม่ๆ โดยเฉพาะการเรียนรู้เรื่องของสัจธรรมของชีวิต หรือการเรียนรู้เรื่องของธรรมะ โดยจะพัฒนาระดับสติปัญญาไปสู่ความสุข หรือความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี ช่วงที่ผ่านมานั้น ชีวิตของท่านมักมีเรื่องตื่นเต้น สนุกสนาน หรือมีบรรยากาศที่มีสีสันในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี บางกรณีมีโอกาสได้เดินทางในระยะใกล้อยู่บ่อยครั้ง โดยจะไปทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือการท่องเที่ยว เพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับชีวิตได้เป็นอย่างมาก และบางท่านจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาแบบฟลุกๆ ที่จะเข้าสู่ครัวเรือนของท่านได้เป็นอย่างดี และหลังจากที่ดาวราหูย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนพันธุ และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนั้น ซึ่งจะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ สิบแปด เดือนหลังจากนี้เป็นต้นไป บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยภูมิปัญญาความรู้ ความสามารถ จากสิ่งที่ติดตัวท่านมา จะเป็นเครื่องมือที่จะสร้างโอกาสดีๆได้ด้วยตัวเอง และนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด บางท่านมีโอกาสจะได้ทำงานที่บ้านมากขึ้น อาจจะเป็นลักษณะในการเปิดธุรกิจ หรือใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ ที่ได้นำออกมาทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริมก็ตาม ซึ่งล้วนแล้วแต่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมากมาย และได้ผลลัพธ์ที่ต่อเนื่องยาวนานอีกด้วย เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง ดาวใหญ่ดาวสำคัญดวงที่สองที่มีผลต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคือ ดาวพฤหัสบดี โดยดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาพิจิกเป็นดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะและปุตตะ ซึ่งคำว่ากดุมภะหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง โดยก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายตัวจะสถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิเป็นเวลาประมาณหนึ่งปี ซึ่งคำว่าปัตตนิหมายถึงสิ่งที่ตรงข้ามกับตัวเรา เรื่องราวความรัก คู่รักคู่ครอง การทำธุรกิจที่มีคู่สัญญา หุ้นส่วน ลูกค้า ผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชู และผู้ที่ท่านติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิด ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจวิราช ซึ่งคำว่ามรณะหมายถึงการสูญเสีย การถูกทำลาย การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน นอกจากนั้น มรณะยังหมายถึงมรดก วัตถุมงคล และวัตถุโบราณได้อีกด้วย ซึ่งก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายตัวมานั้น จะส่งผลให้ปีที่ผ่านมาของท่าน จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู การช่วยเหลือส่งเสริมในมุมต่างๆ จากคู่รักคู่ครอง หรือจากผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูได้เป็นอย่างดี ในกรณีผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย จะได้กำลังของหุ้นส่วนหรือลูกค้าที่จะเข้ามาสนับสนุนธุรกิจของท่าน ซึ่งเรียกได้ว่ามีความเฮงและความปังกันแบบสุดๆ และชาวลัคนาพิจิกทุกท่าน ส่วนใหญ่ได้ผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่ดี ที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เพราะได้การสนับสนุนจากผู้อุปถัมภ์หรือผู้สนับสนุนทุกรูปแบบ โดยจะหยิบจับอะไร ก็มีแต่ความเฮงความปังกันแบบสุดๆ และผลลัพธ์จากการที่ดาวพฤหัสบดีได้ย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนมรณะแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจวิราช จะออกฤทธิ์ส่งผลให้หนึ่งปีหลังจากนี้เป็นต้นไป ท่านจะพบกับข่าวร้าย และเรื่องที่ดีมากๆ ที่จะเข้ามาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตลอดทั้งหนึ่งปี โดยตัวท่านจะมีโอกาสสูญเสีย หรือต้องพบกับการพลัดพรากจากลา หรือต้องพบกับความห่างไกลจากบุตรหลานหรือบริวาร เช่นบุตรหลานไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัด หรือไปทำงานที่ไกลจากสถานที่อยู่อาศัยเดิมก็เป็นได้ หรือเป็นลักษณะที่ทรัพย์สินหรือวัตถุมงคล วัตถุโบราณที่เป็นของมีค่า เกิดชำรุดหรือสูญหายก็เป็นได้ แต่ในทางกลับกันนั้น ก็จะมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของท่านเช่นกัน ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นการพูดถึงทรัพย์สินมรดก วัตถุมงคลหรือวัตถุโบราณที่มีค่าชิ้นใหม่ ที่ได้จากผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ท่านเคารพนับถือ โดยจะย้อนกลับมาให้ท่านนำไปสร้างผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆ ได้อีกมากมาย ดาวใหญ่ดาวสำคัญดวงที่สามที่มีผลต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคือ ดาวเสาร์ โดยดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของลัคนาพิจิก ซึ่งคำว่าสหัชชะหมายถึงสังคม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท ข่าวสาร และการเดินทางระยะใกล้ ซึ่งก่อนที่ดาวเสาร์จะโคจรย้ายตัวมานั้น ดาวเสาร์จะสถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุเป็นเวลาประมาณสองปีครึ่ง และดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะอยู่ที่ภพเรือนนี้ต่อไปอีกประมาณสองปีครึ่ง โดยก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายตัวมานั้น ส่งผลให้สองปีครึ่งที่ผ่านมา ท่านจะได้คลุกคลีกับสังคมทั้งที่อยู่ในบ้าน หรือสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทของท่านอย่างใกล้ชิด โดยแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยก็ว่าได้ ในช่วงเวลาดังกล่าว จะเป็นชั่วโมงที่ท่านจะได้รับรู้ข่าวสารของแต่ละบุคคล หรือทั้งสังคมต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต โดยจะมีการติดต่อประสานงานและมอบโอกาสดีๆ ให้ซึ่งกันและกัน ทำให้ชีวิตของท่านมีความสนุกสนานและมีสีสันกับพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างมากมาย หลังจากที่ดาวเสาร์โคจรย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะส่งผลให้สองปีครึ่งนับจากเวลานี้ ตัวท่านจะมีโอกาสได้พบปะกับสังคมใหม่ ที่วงเวียนเข้ามาสร้างสีสันให้กับชีวิตของท่านได้อย่างมากมาย และท่านจะมีโอกาสได้เรียนรู้ทดลองสิ่งใหม่ๆต่างๆที่จะเข้ามาสู่ในชีวิต จะทำให้ชีวิตของท่านได้พบกับประสบการณ์ที่ดีและได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือและนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้อย่างลงตัว เมื่อเอาผลลัพธ์ของดาวใหญ่ทั้งสามดวงมารวมกัน เราจะสามารถสรุปเป็นภาพรวมได้ว่า เรื่องหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่รับราชการ ในครึ่งปีแรกยังเป็นผลต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลของดาวเสาร์ที่ได้ทำมุมเล็งไปที่ภพเรือนหน้าที่การงานนั้น ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้ร่วมงานได้เป็นอย่างดี การเจรจาติดต่อประสานงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร ล้วนแล้วแต่จะได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ และผลักดันให้ท่านไปพบกับโอกาสดีๆได้อีกมากมาย บางท่านจะมีโอกาสได้ทำงานที่บ้านมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของงานหลักหรืองานเสริมก็ตาม ซึ่งทุกงานและกิจกรรมจะทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขกับเนื้องานที่ทำ และนำพาให้ท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ในครึ่งปีหลัง ผลจากดาวราหูที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ที่ได้ทำมุมเล็งไปที่ภพเรือนหน้าที่การงานนั้น จะออกฤทธิ์ส่งผลให้ครึ่งปีหลัง ทำให้ตัวท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในงานเดิมที่ทำอยู่ได้เป็นอย่างมาก ท่านจะมีโอกาสได้เรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ จะได้รับการสนับสนุนจากแวดวงสังคมหน้าที่การงาน และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย ในครึ่งปีแรกผลจากที่ดาวพฤหัสบดีได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ ซึ่งจะเป็นผลต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลทำให้การทำธุรกิจการค้าต่างๆ จะพบกับความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี ท่านจะมีโอกาสได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี หรือเครื่องจักร หรือแอปพลิเคชันใหม่ๆ เพื่อมาส่งเสริมกลยุทธ์ทางการตลาดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งหากท่านใดมีโอกาสได้ค้าขายผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโลกออนไลน์ โดยท่านจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าหรือหุ้นส่วน โดยเฉพาะจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลได้เป็นอย่างมาก นอกจากนั้นท่านยังจะได้การส่งเสริมจากบริวารหรือลูกน้อง ที่จะช่วยเหลืองานให้กับท่านอย่างเต็มกำลัง โดยพวกเขาเหล่านั้นจะเร่งโกยทรัพย์ให้กับท่านได้เป็นอย่างดี อย่าลืมที่จะดูแลพวกเขาด้วยเมตตาจิตที่ดีด้วยนะครับ และท่านยังมีโอกาสที่จะพบกับธุรกิจ หรือวิธีการขายใหม่ๆ ที่จะทำให้ท่านมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ หรือทดลองนำมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านได้อีกมากมาย ในส่วนของผลลัพธ์ทางด้านเม็ดเงินผลกำไร ก็จะบรรจงเข้าสู่ธุรกิจของท่านได้อย่างดีเยี่ยม การทำธุรกิจค้าขายในครึ่งปีหลัง ดาวเสาร์จะมีบทบาทในการช่วยสนับสนุนเรื่องของธุรกิจการค้าได้อย่างงดงาม โดยท่านจะได้รับการสนับสนุนจากสังคมการทำธุรกิจ ซึ่งจะทยอยเข้ามาทำการซื้อขายและทำธุรกิจร่วมกับท่านอย่างมั่นคง แต่ในส่วนของเม็ดเงินผลกำไรต่างๆในช่วงครึ่งปีหลังนั้น ค่อนข้างที่จะคงที่ แต่ท่านจะต้องใช้ทุนที่เก็บสะสมไว้ ในการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนา โดยจะต้องนำผลกำไรที่ได้มาก่อนหน้านี้ ไปลงทุนและผลักดันความเจริญเติบโต เพื่อส่งต่อให้ไปมีความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นได้ สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ ในครึ่งปีแรก ผลลัพธ์จากทั้งสามดวงดาวนั้น จะทำให้ท่านมีโอกาสได้พบกับงานใหม่ๆดีๆได้ โดยไม่ยาก โดยส่วนใหญ่แล้ว ท่านจะได้รับงานดีๆผ่านจากคำแนะนำที่มาจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท หรือสังคมเพื่อนๆบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นได้ และงานที่ได้มานั้นจะเป็นงานที่ส่งเสริมเรื่องของอัตราค่าจ้างค่าแรง หรือเงินเดือนที่มีความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างมาก ในครึ่งปีหลัง โอกาสที่จะได้งานใหม่ๆดีๆก็มีเช่นกัน แต่หากเทียบสัดส่วนของผลลัพธ์ที่เกี่ยวกับอัตราค่าจ้างค่าแรงนั้น ซึ่งถือว่ามีความคุ้มค่าที่เทียบกับครึ่งปีแรกไม่ได้ ดังนั้นผู้ที่แสวงหางานใหม่ ท่านต้องเร่งหางานให้ทันก่อนในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ เพื่อผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่ดีกว่าในครึ่งปีหลัง อีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ว่าชาวพิจิกหลายๆท่านจะให้ความสนใจที่จะออกมาทำธุรกิจของตนเอง โดยใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรืออุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ โดยนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อการทำมาหากิน ซึ่งในจุดนี้จะมีความได้เปรียบกว่างานประจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของเม็ดเงินผลกำไรที่จะเข้ามาในชีวิต โดยจะมีเวลาสร้างโอกาสและเพิ่มความสุขให้กับชีวิตได้อีกมากมาย ฝากไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งให้ท่านพิจารณา งานที่เกิดจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าจะมีความเฮง มีความปัง มากกว่าลัคนาราศีอื่นเป็นอย่างมาก เรื่องการเงิน ในครึ่งปีแรก ผลลัพธ์จากดาวพฤหัสบดีจะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนการเงิน จากคู่รักคู่ครอง ลูกค้าหรือหุ้นส่วน หรือผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูได้เป็นอย่างดี ยิ่งผู้ใดที่ทำธุรกิจการค้า ยิ่งมีโอกาสสร้างเม็ดเงินผลกำไรในช่วงนี้ที่มากมายเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้บ้างก็คือ ในช่วงเวลานี้ท่านต้องเข้าหาสังคม และมีโอกาสเดินทางที่เพิ่มขึ้นเยอะมาก ดังนั้นต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่สร้างความสุขให้กับตัวเองแบบเกินตัวไว้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็จะได้มีเก็บออมและเอาไปทำทุน สร้างประโยชน์ในภายภาคหน้า การเงินในครึ่งปีหลัง ผลลัพธ์จากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะ จะมีเรื่องที่ดีและเรื่องที่เสียหายที่จะเข้ามาพร้อมกัน โดยเป็นไปได้ว่าท่านจะมีโอกาสเสียทรัพย์สินที่มีค่าจากสารพัดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง แต่ในทางกลับกัน ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดก ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของทรัพย์สิน หรือเป็นธุรกิจมรดก และไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ตาม ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อแสวงหาการเงินในส่วนอื่นๆ ให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดี แต่ท่านควรจะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากความสนุกสนานคึกคะนองไว้ด้วยนะครับ เพราะอาจจะมีอุบัติเหตุที่จะทำให้เสียทรัพย์ในบางจังหวัดของชีวิต ในช่วงครึ่งปีหลัง ยังไงก็ระมัดระวังอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทด้วยนะครับ เรื่องโชคลาภ ในครึ่งปีแรกนั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว โชคลาภของท่านจะมาจากการสนับสนุนของสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว ซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านหยิบจับสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย หากถามถึงโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้น ก็จะมีเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาแบบฟลุกๆ ซึ่งทำให้ท่านยังมีลุ้นและรู้สึกมีความสุขสนุกสนาน กับโชคลาภที่เข้ามาในชีวิต โดยส่วนใหญ่นั้น โชคลาภของท่านจะมาจากสังคม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือบุตรหลานและคนที่อายุอ่อนกว่า หากมีโอกาสพากันไปร่วมทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ ก็จะเกิดอานิสงส์ผลบุญที่ทำให้ท่านบังเกิดโชคลาภที่จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ส่วนในครึ่งปีหลังนั้น เรื่องโชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือได้จากสมาชิกในบ้าน ซึ่งหากท่านใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือธุรกิจเสริม จะกลายเป็นการสนับสนุนโชคลาภทางด้านการเงินให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดี เพราะทุกอย่างนั้นจะราบรื่น ทุกฝ่ายจะร่วมกันสนับสนุน อุปสรรคและปัญหาใดๆถือว่ามีน้อยมาก หากเป็นเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เช่นกัน บ้านเรือนที่อยู่อาศัย และยวดยานพาหนะ โดยเอาตัวเลขใดๆที่ปรากฏนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆที่จะเข้าสู่ตัวท่านได้บ่อยครั้ง เรื่องความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเวลาที่สานต่อจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยความรักของท่านนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เจริญรุ่งเรืองดีมากๆ คู่รักคู่ครองจะสนับสนุนชีวิตรักหรือชีวิตการอยู่กินร่วมกัน ที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก บางคู่ที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน หรือทำธุรกิจร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือธุรกิจเสริมก็ตาม โดยจะมีความเฮงความปังเป็นอย่างมาก เพราะดวงชะตาของทั้งคู่จะสนับสนุนเรื่องความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันได้เป็นอย่างดี ยิ่งหากมีโอกาสพากันไปทำบุญปฏิบัติธรรม หรือฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกันอยู่บ่อยๆ ยิ่งเกิดความสุขเข้ามาในชีวิตคู่ และจะมีความเจริญรุ่งเรืองที่สูงยิ่งขึ้นไป ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มีในครึ่งปีแรกส่วนใหญ่นั้น จะเป็นปัญหาเรื่องของทัศนคติในการดูแลบุตรหลาน ที่มีความเข้าใจยากอยู่พอสมควร ในกรณีที่คู่ไหนที่ยังไม่มีบุตรหลาน เป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องของการหาสิ่งใหม่ๆ ให้เข้ามาในชีวิต ซึ่งในบางมุมนั้นก็มีทัศนคติที่ขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆ ซึ่งจะมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันบ้างตามภาษาชีวิตคู่ทั่วไป แต่ภาพรวมนั้นก็ถือว่ามีความสุขดีเป็นอย่างมาก ในครึ่งปีหลัง ชีวิตรักจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวที่มากขึ้น จะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างใส่ใจในเรื่องของการทำมาหากิน หรือการดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เพื่อสร้างโอกาสและพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มากกว่าที่จะให้ความสำคัญแบบกุ๊กกิ๊ก โดยในบางมุมนั้น อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้สานสัมพันธ์ความรักสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ยังไม่ถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคของชีวิตคู่เท่าไหร่นะครับ เพราะในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ต้องคว้าโอกาสทองเข้าสู่ครัวเรือนไว้ก่อน ซึ่งคู่รักของท่านจะเข้าใจเป็นอย่างดี สำหรับคนโสด ในครึ่งปีแรกจะเป็นผลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะได้รับความสนใจจากคนที่ท่านพึงพอใจได้เป็นอย่างดี โดยจะมีโอกาสที่จะขยับขยายความสัมพันธ์ให้กลายเป็นคู่รักหรือสร้างอนาคตร่วมกันก็เป็นได้ โดยบุคคลที่เข้ามาในชีวิตของท่านในเวลานี้จะมีนิสัยค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นผู้ที่มีศีลธรรม ซึ่งจะผลักดันส่งเสริมพากันไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันได้เป็นอย่างดี ส่วนในครึ่งปีหลังนั้น โอกาสการมีใครใหม่ๆ ก็ยังมีเข้ามาเช่นกัน ซึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การสร้างครอบครัวที่เร็วมาก และนำพาชีวิตต่อไปสู่การแต่งงาน หรือการใช้ชีวิตคู่อย่างเต็มรูปแบบ และความรักในครั้งนี้จะนำพากันไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนานอีกด้วย ในส่วนของครึ่งปีหลังนั้นเป็นอิทธิพลของดาวราหู บุคคลที่เข้ามาในชีวิตของท่านในเวลานี้ จะเป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นผู้ที่เคยผิดหวังในความรักมาก่อน การใช้ชีวิตรักร่วมกันนั้น อาจจะไม่เป็นเหมือนในนิยาย โดยอาจจะมีบางมุมที่มีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมนั้นการส่งเสริม ซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นบุคคลที่นำพาชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองได้อย่างดีมากๆ ในปีนี้ท่านควรเรียนรู้เรื่องของพรหมวิหารสี่ ซึ่งว่าด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาไว้ให้ดี ซึ่งพรหมวิหารสี่นี้จะผลักดันให้ท่านเกิดเสน่ห์เมตตามหานิยม ที่จะเป็นกำลังทรัพย์จากคนรอบข้างและจากสังคมทั่วไปได้เป็นอย่างดี ซึ่งสิ่งนี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกหลากหลายช่องทางที่จะเข้ามาในชีวิต โดยการเจริญเมตตา ว่าด้วยการให้ด้วยความปรารถนาดี การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ การเจริญกรุณา คือการงดที่จะกระทำบาป และสานต่อการกระทำจากความเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะช่วยได้ การเจริญมุทิตา ความยินดีร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะการกล่าวสาธุให้กับผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นผู้อื่นทำทาน หรือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หากสร้างเมตตาจิตที่มีความยินดีให้กับพวกเขาเหล่านั้น อานิสงส์ผลบุญจะทำให้ท่านมีสุขในชีวิต การเจริญอุเบกขา การวางจิตวางใจให้เป็นกลาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ไม่พึ่งพาความสุขจากคนอื่น ไม่ติดอยู่ในโลกธรรมแปด ที่ว่าด้วยการมีลาภ การเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ นินทา สรรเสริญ สุข และทุกข์ ซึ่งการที่ไม่ติดกับปัจจัยเหล่านี้ จะทำให้ตัวท่านมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และจะเป็นการพัฒนาปัญญาไปสู่แนวทางแห่งความสำเร็จอีกหลายอย่าง นอกจากนั้นพรหมวิหารสี่ยังจะทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยท่านจะกลายเป็นที่รักของคนทั่วไป ทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทุกระดับชั้น จะทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ และชีวิตจะโคจรเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย และแน่นอนว่าเสน่ห์ตัวนี้ยังมีผลต่อความสัมพันธ์สำหรับความรักดีๆให้กับท่านอีกด้วย และหากเป็นไปได้การฝึกจิตภาวนาปัญญาด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆอยู่เป็นประจำ จะส่งผลทำให้ท่านมีจิตใจแจ่มใสมองโลกในแง่บวกจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของกฎแรงดึงดูดเมื่อจิตใจแจ่มใสดีแล้วก็จะดึงดูดโอกาสดีๆคนดีๆโชคลาภดีๆให้เข้ามาสู่ในชีวิต การทำบุญเสริมดวงของชาวลัคนาพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลจากดาวราหูจะเป็นเรื่องความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ท่านควรถวายแสงไฟไม่ว่าจะเป็นการถวายเทียนหลอดไฟหรือค่าไฟให้กับทางวัดอยู่เป็นประจำซึ่งจะเป็นการจุดประกายแสงสว่างที่จะนำพาวิถีชีวิตหน้าที่การงานของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง หรือเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงการทำงานที่ท่านทำอยู่ ในส่วนของดาวพฤหัสบดีจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีทางด้านการเงิน รวมถึงการลดทอนปัญหาจากการสูญเสียและการพลัดพรากจากลา โดยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของศีลธรรมและความสุขสมหวังโดยท่านควรฝึกสติปัญญาภาวนาและคลุกคลีกับผู้ที่มีศีลหรือพระสงฆ์หมั่นฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำซึ่งจะเป็นการยกระดับเรื่องของโชคลาภความสุขสมหวังและเรื่องการเงินให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีความเฮงมีความปังในทุกกิจกรรมที่ท่านได้ลงมือกระทำและทำให้ท่านสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นเรื่องดีๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ในส่วนของดาวเสาร์จะเป็นเรื่องการสนับสนุนจากแวดวงสังคมที่จะทำให้ท่านมีโอกาสได้สิ่งดีๆแบบเป็นกอบเป็นกำโดยท่านควรทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคทรัพย์และการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ที่มีศีลผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือและผู้ยากไร้อยู่เป็นประจำและสมทบทุนในการสร้างอาคารสาธารณประโยชน์ให้กับทางวัด เพื่อที่จะสนับสนุนทำให้ชีวิตของท่านจะมีความร่มเย็นเป็นสุขและลดทอนปัญหาและอุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิต ทำให้ท่านเข้าถึงโอกาสก้อนใหญ่ก้อนโตที่จะทำให้ท่านมีบารมีไปถึงในจุดๆนั้น ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายทายทักเจาะลึกชะตาลัคนาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับท่านเพื่อนำไปปรับใช้และใส่ใจในเรื่องของการฝึกปฏิบัติธรรมและจะทำให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุด ขอให้ท่านจงมีความสุขสมหวังมีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ววันนี้อาจารย์เตโชโหรธรรมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ